ครับโปรดใช้วิจารณญาณรับชมรับฟังคลิปแม่คำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ให้ทุกท่านรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับ โอเคเป็นคลิปฮานอยนะครับ เป็นตัวเดียวนะครับวันที่15กรกฎาคมนะครับ ใครไม่กดถูกใจคลิปนะครับกดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับ ก็วันเดินทางเที่ยวผลเฉพาะกิจนะครับ พิเศษนะครับ ปกติแล้วก็ VIP นะครับ เน้นตัวเดียวนะครับก็เน้น9นะครับ ก็กดติดตามดูแนวพาเพลินไว้ด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปอะไรต่างๆทางช่องนะครับ แล้วกดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับคลิปไหนของทางช่องนะครับกดถูกใจคลิปนั้นให้ด้วยนะครับ คลิปทุกคลิปของทางช่องนะครับก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ จอนะครับ90นะครับ91นะครับ92นะครับ93นะครับ แล้วก็95นะครับ ก็คลิปทุกคลิปของทางช่องเทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ แล้วโฆษณาขึ้นมานะครับก็ทุกคนนะครับเดี๋ยวกดปิดเดี๋ยวกดข้ามโฆษณานะครับก็ดูโฆษณาให้กันด้วยนะครับ